เรามาดูบอนสีท้าวคนธรรพ์นุราช ตัวร้ายฝ่ายยักษ์ในรามเกียรติ์กันค่ะ ไปดูกันค่ะ เมื่อครั้งท้าวคนธรรพ์นุราชเหาะผ่านอาสมฤาษี เห็นกลุ่มฤาษีบำเพ็ญตบะเกิดหวาดระแวง จึงได้เข้าทำลายอาสมฤาษีและขับไล่ทุบตีจนฤาษีต้องหนี ต่อมาไม่นานได้เข้าทำลายเมืองไกยเกษี เข้าทำร้ายทุบตีเจ้าเมืองจนต้องหนี และเข้าไปเกี่ยวพาราสีนางสนมนางกำนัน ร้อนถึงพระรามต้องยกทัพเข้าช่วย และได้ถูกสังหารในศึกครั้งนั้น นับเป็นตอนที่สนุกมากในรามเกียรติ์ ลองหาศึกษากันดูนะคะ